ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนบ้านโคกกลาง โรงเรียนบ้านโคกกลางเป็นโรงเรียนหนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพ สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุดรธานีเขตหนึ่ง จัดการเรียนการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาลสองถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม บริหารงานโดยนายนาทิชัยศรีทัศน์ สภาพข้อมูลปัจจุบัน พบว่าโครงสร้างพื้นฐานและระบบสนับสนุนนักเรียนมีอาคารสถานที่ไม่เพียงพอ มีความไม่ปลอดภัยกับผู้เรียน ด้านสื่อการเรียนการสอนยังไม่ครอบคลุมและเพียงพอต่อการเรียนการสอน นักเรียนยังขาดทักษะกระบวนการคิด โรงเรียนขาดงบประมาณในการบริหารจัดการ แต่โรงเรียนต้องดำเนินการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนให้ผู้เรียนมีคุณภาพบนความแตกต่างระหว่างบุคคล สถานศึกษาจึงจำเป็นต้องหารูปแบบวิธีการที่มีประสิทธิภาพในการพัฒนาผู้เรียนให้เกิดทักษะความรู้ ความสามารถ ให้ผู้เรียนมีคุณภาพและเท่าทันกับสังคมโลกปัจจุบัน ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา โรงเรียนบ้านโคกกลางได้ร่วมกันแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อหาแนวทางในการพัฒนาให้องค์กรมีคุณภาพ โดยใช้นวัตกรรมการบริหารและจัดการสถานศึกษาด้วย โอ เบก Smart Model สู่ความเป็นเลิศ โดยใช้ทฤษฎีระบบและใช้กระบวนการวงจรคุณภาพของเดมมิง พี ดี ซี เอ ขับเคลื่อนด้วยการสร้างโอกาส สี่ ด้าน ได้แก่ O Opportunities การสร้างโอกาสทางการศึกษา คือการสร้างโอกาสเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ ทรัพยากรสิ่งอำนวยความสะดวก โอกาสเข้าถึงแหล่งการเรียนการสอน โอกาสในการเพิ่มพูนและฝึกฝนทักษะ และโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิต B Believe การสร้างศรัทธาความเชื่อมั่น คือการสร้างศรัทธาในตนเอง การศรัทธาในผู้นำ และการศรัทธาในองค์กร E Environment คือการสร้างสิ่งแวดล้อมพร้อมบริการ ดำเนินการสร้างโรงเรียนสวย ห้องเรียนงาม โรงเรียนปลอดขยะ และการสร้างแหล่งเรียนรู้ที่หลากหลาย C Creative การสร้างสรรค์งานเพื่อสร้างคน คือการบริหารจัดการคนให้ตรงกับงาน สร้างทักษะกระบวนการคิดให้ครู และสร้างกระบวนการคิดให้นักเรียน ซึ่งผ่านกระบวนการ สมาร์ท คือการประชุมปรึกษาหารือเพื่อวางแผน School Meeting การบริหารจัดการองค์กร Management การมีความรับผิดชอบ Accountability การสร้างสัมพันธ์ที่ดีในองค์กร Relationship และการสร้างทีมเครือข่ายที่มีความเข้มแข็งในการทำงาน Teamwork โดยให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการทำงาน ได้แก่ การร่วมคิด การร่วมทำ การร่วมประเมิน การร่วมพัฒนา และร่วมชื่นชม การบริหารและการจัดการสถานศึกษาด้วย โอ เบค Smart Model สู่ความเป็นเลิศ เป็นความร่วมมือกันในการพัฒนาคุณภาพการศึกษาให้เกิดคุณภาพ สี่ คิว กับนักเรียนมีคุณภาพ ครูมีคุณภาพ ผู้บริหารมีคุณภาพ และโรงเรียนมีคุณภาพอย่างเป็นรูปธรรม โดยนำกิจกรรมการมีส่วนร่วมผ่าน สมาร์ท และการร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมประเมิน ร่วมพัฒนา และร่วมชื่นชม มาใช้ในการดำเนินการบริหารจัดการ ส่งผลให้การดำเนินงานเกิดผลการดำเนินงานที่มีคุณภาพ ดังนี้ ด้านผู้บริหาร ผู้บริหารได้รับรางวัลคุรุชนคนคุณธรรม โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพท ระดับประเทศ ผู้บริหารได้นำเสนอผลงานระดับ สพท กิจกรรมถอดบทเรียน Best Practice โรงเรียนสุจริต มีระดับคุณภาพดีเยี่ยม ผู้บริหารเป็นผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติระดับประเทศ ด้านนักเรียน นักเรียนได้รับรางวัลผู้พัฒนาโครงงานคุณธรรมเฉลิมพระเกียรติ เยาวชนไทยทำดีถวายในหลวง ระดับประเทศ นักเรียนสอบได้คะแนนเต็ม หนึ่งร้อย คะแนน ในการทดสอบความสามารถด้านการอ่าน อาร์ ที จาก สพท นักเรียนได้รับรางวัลการสร้างสื่อสร้างสรรค์ผลงาน เรื่องดีๆที่บ้านฉัน จากกระทรวงวัฒนธรรม ด้านโรงเรียน โรงเรียนได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ระดับดีเด่น สถานศึกษาขนาดกลางระดับประเทศ สถานศึกษาที่มีจำนวนนักเรียน ได้คะแนนการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ในรายวิชาภาษาไทย ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม มีคะแนนตั้งแต่ร้อยละห้าสิบขึ้นไป ซึ่งมากกว่าครึ่งหนึ่งของจำนวนนักเรียนที่เข้าสอบ สถานศึกษาได้รับรางวัลโรงเรียนปลอดขยะ Zero Waste School ระดับดีมาก จากกระทรวงทรัพยากรทางธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โรงเรียนมีผลการทดสอบ อาร์ ที และ เอ็น ที สูงกว่าระดับประเทศ จากการดำเนินการที่กล่าวมาข้างต้น การบริหารและการจัดการสถานศึกษาด้วย โอเบค Smart Model สู่ความเป็นเลิศ ส่งผลให้ผู้บริหารมีคุณภาพ ครูมีคุณภาพ นักเรียนมีคุณภาพ และโรงเรียนมีคุณภาพ เป็นที่ยอมรับและเกิดความเชื่อมั่นของผู้ปกครองและชุมชน ผู้บริหาร ครู และบุคลากรทางการศึกษาโรงเรียนบ้านโคกกลาง เราพร้อมที่จะร่วมคิด ร่วมทำ ร่วมพัฒนาสถานศึกษาให้มีคุณภาพ ให้กับชุมชนและสังคมต่อไป